เอาสิ มาเลย มาเลย โอ้เออ เออเออ เออเออ เออเอออย่า อย่า ไม่เอาไม่เอา อย่าทำตัวแบบนี้นะ ไม่เอาไม่เอา no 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 ฮัลโหล เฮ้ยผมต้องเก็บทองให้ได้ประมาณ10ก้อนครับอุ้ยโอ้มันหลายปักเหลือเกิน ปัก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  ปัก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  2 3ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณที่ติดตามครับขอบคุณครับ เออ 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 เอาสิ เอาสิ อู้เฮ้ยไม่ใช่เขา นี่ Guardian of Galaxy มันเป็นแล้วมันเป็นแล้วนี่เรา Guardian ใช่ไหมเนี่ยเอ้าโอ้โหเอ้ย โทษคนอื่นมองเห็นเท่าภูเขา โทษของเรามองไม่เห็นเท่าเส้นขน เฮ้ย Guardian เอาไม่ I am Groot มากรูดสิเร็วๆ เฮ้ยอ้าว ผิดที่เราเจอกันช้าไป โอเคเดี๋ยวเราจะไปล็อบบี้ครับ ไป let's go to the lobby โอเค lobby โอเคฮะแล้วก็ ไปที่ main lobby ครับ โอเคฮะ main lobby ครับแล้วก็ไปที่ ล็อบบี้17นะฮะมีคนรอ10คนละ นี่แก๊ง scorpion ผม XT Dog XT Dog thank you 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 <laughs> โอ้โหนี่มันนกนี่มาชนเผ่าอะไรเนี่ย เอาละก่อนอื่นเลยเดี๋ยวโอ้ option chat show โอเค โอ้อะไรระเบิดโอเคโอเคทีละคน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 อยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกันนะอยู่ด้วยกันนะเราจะชวนเฉพาะนี่ก่อนนี่ก่อนนี่ก่อนนี่แก๊ง scorpion ในคนนี้เล่นโบโปรโตคอลมาด้วยกันคนนี้ แล้วก็ SG Darknet ใช่ไหมอันนี้ VIP เติม VIP ไม่เอามีสิทธิ์เลือกทุกอย่างไม่เอา ไอคนเติม VIP ไม่ต้องเลย โอ้หนูเติม VIP แล้วลุงจะมีสิทธิ์จะเลือกหนูได้ไงอ่ะเข้าใจป่ะ ใจเย็นๆดิทีละคน เฮ้ยใครได้ใครหน้าตาดีสุดนั่งยองๆเลย ขอบคุณครับขอบคุณที่ติดตามครับ ไปรูปแมวไปรูปแมวน่ารักปะล่ะ โอเคฮะ โอเคครับ ลุงพีอยู่ตรงกล่องลิฟต์เนี่ยเป็นคนบอกเนี่ย โอเคฮะ มิสเตอร์โลกิกอนเนี่ยเจ้าเก่าเนี่ย มิสเตอร์โลกิกอนนี่เจ้าเก่าเนี่ยรู้จักกันคนกันเองคนกันเอง ไอคุงไอคุงครับ นี่รับ คนไหนคนไหนหน้าตาดีเดี๋ยว